สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารเอเชียนยูธเกมปี 2025 กันต่อครับซึ่งสรุปผลการแข่งขันทีมทัพนักกีฬาไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนยูธเกมหรือว่าการแข่งขันเยาวชนชิงแชมป์เอเชียปี 2025 วันนี้ ทีมทัพนักกีฬาไทยก็เริ่มมีผลงานกันมาเรื่อยๆนะแล้วก็มีลุ้นกันหลายชนิดกีฬาครับ โดยในการแข่งขันวันนี้ก็จะมี บาสเกตบอล 3x3 นะครับมี กรีฑาวอลเลย์บอลชายหาด บ็อกซิ่ง มวยสากลนะแล้วก็จะมีฟุตซอลมีกอล์ฟมีแฮนด์บอลมีกาบัดดี้ มีศิลปะการต่อสู้นะฮะมีมวย มีขี่ม้าเทควันโด เทคบอลไตรกีฬาแล้วก็วอลเลย์บอล วันนี้น้องๆก็มีแข่งหลายประเภทชนิดกีฬาแล้วก็ได้มาเพิ่ม2เหรียญนะวันนี้ก็คือ1เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงจากกีฬาชนิดเทควันโดนั่นเองครับ ที่ได้เหรียญมานะก็จะเป็นคู่ผสมซึ่งเป็นการร่ายรำเทควันโดนะเท่าที่แอดมินดูแล้วนะครับเป็นเรื่องของการร่ายรำท่าทางเทควันโดไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ายังไงนะครับโดยได้เหรียญทองแดงมาจากทองดีนะครับพงศกรทองดีนะ แพ้ให้กับอิหร่านไป ซึ่งคะแนนก็สูสีนะครับ 8.54 เนี่ยนะครับ ซึ่งทางด้านพงศกรทองดีได้มาแล้วก็อิหร่านเนี่ยได้ไป 8.6900 เขาก็ชนะไปเราได้เหรียญทองแดงทีนี้นะครับเรามาแพ้อิหร่านอีกครับในช่วงการแข่งขันคู่ผสมซึ่งมีทางด้าน คู่ผสมเราเนี่ยน้อง นิติกรนะครับแล้วก็ สุชานันท์แพ้ให้กับคู่ของอิหร่านไปเหมือนกันนะฮะน่าเสียดายมากๆเลยแอดมินได้ดูนะครับก็ถือว่าร่ายรำได้ดีนะสำหรับน้องๆไทยเราทั้งท่าทางความพร้อมเพรียงนะฮะแล้วก็เหมือนกับความแข็งแกร่งความแข็งแรงทะมัดทะแมนนะ ก็ถือว่าทำได้ดีนะแต่ว่าแอดมินดูคู่ของอิหร่านเนี่ยเหมือนความสูงเขาพอดีกันอะแล้วเหมือนกับมันร่ายรำมาแล้ว มันพร้อมเพรียงกันแล้วก็เหมือน มันเข้ากันได้ดีมากเลยอะมันดูแล้วมัน ดูรู้สึกว่ามันไปด้วยกันได้ดีส่วนไทยเนี่ยนะครับเหมือนกับน้องผู้ชายตัวสูงกว่าน้องผู้หญิงบางทีด้วยความ smooth ของสายตาเนี่ยนะฮะก็อาจจะดูแล้ว เหมือนกับมันไม่ smooth เท่ากับคู่ของอิหร่านอันนี้ แอดมินก็ไม่รู้ว่าเกณฑ์ตัดสินเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูระดับสายตาเราเนี่ยเราก็มองว่าอิหร่านเนี่ยเหมือนกับตัวเขาพอๆกันฮะตัวเขาเท่ากันพอๆกันเหมือนกับมันร่ายรำด้วยกันแล้วมันโอเคกว่านะคิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่ก็ขอชื่นชมแสดงความยินดีกับน้องๆ2คนฮะเทควันโดคู่ผสมเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วก็น้องผู้ชายอีกคนนึงนะครับที่เป็นชายเดี่ยวนะก็มาดูกันเทควันโดเนี่ยมีแข่งขันกันอีกนะครับชิงเหรียญกันซึ่งน้องๆทีมชาติไทยของเราก็ยังเข้า ชิงอยู่เหมือนกันนะ ทีนี้นะครับ มาดูสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้เดี๋ยวแอดมินจะสรุปผลงานอีกครั้งหนึ่งนะครับมีหลายชนิดกีฬาซึ่งแข่งขันกันยังไม่เสร็จเพราะว่าบาเรนเนี่ยห่างจากเวลาของไทยประมาณ4ชั่วโมงนะ ก็ถือว่าแข่งกันดึกเลยทีเดียวนะ ตอนนี้เอเชียนยูธเกมส์2025 ประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2568 ช่วงค่ำนะครับสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้อุซเบกิสถานยังรั้งอันดับที่1นะฮะ5เหรียญทอง1เหรียญทองแดงเหรียญรวม6เหรียญอันดับ2ขึ้นมาเป็นอิหร่านนะฮะอิหร่านนี่โกยจากเทควันโดนะฮะ3ทอง2เงิน3ทองแดงเหรียญรวม8เหรียญอันดับที่3จีน3ทอง2เงิน1ทองแดงเหรียญรวม6เหรียญจีนนี่ได้จากไตรกีฬาแล้วก็กรีฑานะฮะอันดับ4เป็นอินโดนีเซีย1เหรียญทอง1เหรียญเงิน2เหรียญทองแดงเหรียญรวม4เหรียญอันดับที่5ฟิลิปปินส์1เหรียญทอง1เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงเหรียญรวม3เหรียญอันดับที่6อินเดีย2เหรียญเงิน4เหรียญทองแดงเหรียญรวม6เหรียญอันดับที่7คีร์กิสถาน2เหรียญเงินอันดับที่8คาซัคสถาน1เหรียญ เงิน1เหรียญทองแดงนะครับก็ร่วมกับทีมชาติไทยนะ อันดับที่8เช่นเดียวกับคาซัคสถานครับ1เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงเหรียญรวม2เหรียญอันดับที่10บาเรน1เหรียญเงินอันดับที่11มาเลเซีย3เหรียญทองแดงอันดับที่12เป็น อัฟกานิสถานเกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวันชาติละ2เหรียญทองแดงอันดับที่15ตอนนี้กัมพูชา1เหรียญทองแดง มาเลเซียได้เหรียญทองแดงตั้ง3เหรียญนะฮะเพิ่มไปจากเทควันโดที่ชิงเหรียญทองแดงในวันนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะมาดูโปรแกรมการแข่งขันกันบ้างครับ เวลา 20:30 น.ของวันนี้นะครับมาดูวอลเลย์บอลกันครับ วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยนะครับเอเชียนยูธเกมในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับกลุ่ม F ไทยเจอกับอิหร่านครับมาติดตามชมเชียร์กันอิหร่านนี่บอกเลยว่าฟอร์มไม่ธรรมดานะฮะไทยเราจะสามารถ ล้างแค้นล้างตาอิหร่านได้หรือไม่ฮะเพราะว่าวอลเลย์บอลชายของเรานี่แพ้อิหร่านบ่อยมากนะแล้วก็เวลา 20:30 น.ของคู่ทีมหญิงนะก็จะเป็นจีนพบกับฟิลิปปินส์ครับ นี่อยู่ร่วมสายกับไทยเรากับฮ่องกงด้วยนะทีนี้เวลา 23 น.ใครอยากดูวอลเลย์บอลชายครับจีนพบกับอินโดนีเซียแล้วก็เวลา 23 น.นี่คู่บิ๊กแมตช์ของทีมชาติไทยเลยนะครับก็คือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเจอกับฮ่องกงครับสำหรับแมตช์นี้กลุ่ม F นะฮะเป็นรอบ 8 ทีมมาติดตามชมเชียร์กันแอดมินจะแปะลิงก์การถ่ายทอดสดเอาไว้ให้รับรองได้ชมแน่นอนนะครับ ทีนี้ เรามาดูที่ความหวังเหรียญทองของเราครับลุ้นถึง5เหรียญทองนั่นก็คือกีฬาเทคบอลนั่นเองเริ่มแข่งขันเวลา 19 นาฬิกาครับซึ่งคู่แรกประเดิมก่อนเลยก็คือ ประเภทหญิงเดี่ยวนะครับไทยเรา ก็นพศรนะเข้าชิงเหรียญทองกับจีนครับเริ่มเวลา 19 นาฬิกานะทีนี้ หลังจากคู่นี้แล้วนะครับเขาบอกว่า follow by ก็คือว่ามันจะเป็นคู่ถัดไปถัดไปเลยนะคือไม่ได้ฟิกเวลานะหลังจากคู่ของหญิงเดี่ยวนะก็จะเป็นชายเดี่ยวครับซึ่งชายเดี่ยวเราก็เข้าชิงเหรียญทองครับนั่นก็คือธรรมนูญเจอกับโนรุดินของอิรักคู่ปรับตั้งแต่ แมตช์แรก รอบแรกการแข่งขันเลยนะครับซึ่งอิรักเป็นฝ่ายเอาชนะไทยไปทั้งนี้มาเจอกันรอบชิงเหรียญทองขอให้น้องธรรมนูญล้างตาให้สำเร็จ คู่นี้น่าจะมันพอสมควรเพราะว่าตอนแพ้ก็แบบสูสีมากๆเลยนะครับ แล้วก็คู่ถัดมาจะเป็น ประเภท หญิงคู่ ไทยเจอกับจีนครับแอดมินคิดว่าคู่นี้เนี่ยนะไทยเราเป็นต่อพอสมควรนะก็มาดูกันนะแต่ว่าประมาทจีนไม่ได้แล้วก็คู่ถัดมาครับเป็นชายคู่ครับไทยเจอกับอิรักอีกแล้วนะครับน้องกันกตัญญูแล้วก็เกษดานะฮะคู่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแอดมินคิดว่าน่าจะพิชิตอิรักได้ไม่ยากเท่าไหร่นะแล้วก็คู่สุดท้ายของเทคบอล เป็นคู่ผสมครับ ถัดมาจาก รอบชายคู่นะก็ไทยเจอกับอิรักอีกแล้วนะครับนั่นก็คือคู่ของน้องอานันตโชคแล้วก็จิรัชยาพรนะเจอกับอิรักครับมาดูกันครับเทคบอลนี่ก็ลุ้น5เหรียญทองถ้าไทยกวาดทั้งหมดเลยนี่ก็อันดับเหรียญนี่พุ่งแรงมากแน่นอนนะครับ ทีนี้สำหรับเทควันโดไทยนะครับมีลุ้นอีกหลายเหรียญนะวันนี้ก็แข่งขันกันเริ่มก็เป็นช่วงของเวลา 18 นาฬิกาแล้วก็ 19 นาฬิกามาติดตามชมเชียร์กันนะครับก็ยังมีน้องๆนะครับที่ผ่านเข้าสู่ในรอบการแข่งขันชิงเหรียญนะครับก็เอาใจช่วยนะมาติดตามชมเชียร์กัน ต่อมาครับคุณผู้ชมมาดูที่ประเภทกีฬามวยกันบ้างนะครับขี่ม้าเราไม่ได้ส่งนะกีฬามวยเนี่ย รุ่น 45 กิโลกรัมหญิงครับเริ่มตั้งแต่เวลา 18:16 น.ไทยเจอกับกัมพูชา มาดูกันนะแล้วก็เวลา 19:28 น.รุ่น 45 กิโลกรัมชายไทยเจอกับอิหร่าน แล้วก็เวลา 20:32 น.รุ่น 48 กิโลกรัมชาย ไทยเจอกับคาซัคสถาน แล้วก็เวลา 21:12 น.รุ่น 51 กิโลกรัมชายไทยเจอกับกัมพูชาได้ต่อยกับกัมพูชาอีกแล้วครับมาชมเชียร์กันครับไม่ดึกเท่าไหร่นะแล้วก็เวลา 21:44 น.รุ่น 48 กิโลกรัมหญิงไทยเจอกับอัฟกานิสถาน ต่อมาครับเป็นเวลา 22:32 น.รุ่น 54 กิโลกรัมชายไทยเจอกับกัมพูชาอีกแล้วครับ ช่วงเวลา 22:48 น.รุ่น 57 กิโลกรัมชายไทยเจอกับมองโกเลีย แล้วก็เวลาเที่ยงคืน32นาทีรุ่น60กิโลกรัมชายไทยเจอกับจอร์แดนนี่คือกีฬามวยนะครับมาดูกันครับมาเชียร์กันขอให้น้องๆสามารถพิชิตคู่แข่งให้ได้นะครับ ส่วนกอล์ฟก็ยังน่าลุ้นนะกอล์ฟเนี่ยเป็นนักกีฬาไทยเราก็ลงทำการแข่งขันหลายคนนะครับตอนนี้ก็นำโด่งอันดับหนึ่งเลยนะครับ มีอยู่รายการหนึ่งนะแอดมินก็ไม่ค่อยถนัดกอล์ฟเท่าไหร่นะครับไปชมเชียร์กันได้มีหลายประเภทนะครับ ทีนี้ต่อมาเป็นมวยสากลนะ boxing ไทยเจอกับจีนครับ มาชมเชียร์กันได้นะแอดมิน เอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับช่วง ค่ำๆนี่แหละนะแล้วก็ วอลเลย์บอลชายหาดเวลา 21 นาฬิกา ประเภททีมชายกลุ่ม B ไทยเจอกับมันดิฟ แล้วก็เวลา 23 นาฬิกา ประเภททีมหญิงกลุ่ม B ไทยเจอกับมองโกเลีย มาติดตามชมเชียร์และทีนี้กรีฑาก็ยังน่าลุ้นนะครับ กรีฑาเนี่ยได้ลุ้นเหรียญหลายเหรียญเหมือนกันนะครับแอดมินเช็คแล้วเนี่ยประมาณ 4-5 เหรียญเลยทีเดียวนะตอนนี้นะครับ เวลา 20:30 น.นะครับเป็นการ กระโดดสูงหรือเปล่าครับ อันนี้รอบชิงเหรียญนะครับน้องเจษดา เข้าชิงนะ แล้วก็จะมี ขว้างค้อนเวลา 20:40 น.อันนี้ก็รอบชิงเหรียญทองนะครับ น้อง วิริยะนะครับแล้วก็จะมี วิ่ง 1,500 เมตรหญิงครับรอบชิงเหรียญเหมือนกัน น้อง สวิตามีรุ่น 1,500 เมตรชายเข้าชิงเหรียญทองเหมือนกันครับ น้องธนพร แล้วก็จะมี การแข่งขันอันนี้แอดมินไม่แน่ใจว่าเป็นการกระโดดสูงกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางหรือเปล่านะ ก็มีพัชรพลนะครับเข้าชิงเหรียญเวลา 23:20 น.ก็แข่งกันดึกนิดนึงนะครับเพราะว่าทาง บาเรนนะฮะ ช้ากว่าเรา4ชั่วโมงนะ นี่คือรายการแข่งขันของทีมทัพนักกีฬาไทยก็ได้รุ้นเหรียญนะครับสำหรับทางด้านกรีฑานะทีนี้ก็จะมีอีกชนิดกีฬาก็คือบาสเกตบอลนะใครชอบบาสเกตบอล 3x3 มาชมเชียร์กันได้เริ่มแข่งเวลา 18:30 น.เป็นรอบ กลุ่ม C ประเภททีมชายนะครับไทยเจอกับปาเลสไตน์ แล้วก็ช่วงเวลา 21:55 น.ประเภททีมชายกลุ่ม C แมตช์ที่ 6 ไทยเจอกับกาตาร์ แล้วก็ประเภททีมชายกลุ่ม C แมตช์ที่ 7 ไทยเจอกับกัมพูชานะครับช่วงของเวลา 23:50 น.ก็น่าชมเชียร์กันครับมีหลายประเภทชนิดกีฬาเลยก็ช่วงที่แข่งขันกันแบบเยอะหน่อยก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มโดยประมาณนะ ก็มีหลายเหรียญรางวัลที่น่าลุ้นมากๆสำหรับทีมทัพนักกีฬาไทยวันนี้ครับเดี๋ยวมินจะสรุปเหรียญรางวัลให้ฟังอีกครั้งหนึ่งรวมถึงสรุป ในส่วนของผลงานของทีมทัพนักกีฬาไทยในเอเชียนยูธเกมปี 2025 การแข่งขันมหกรรมกีฬาเยาวชนชิงแชมป์เอเชียปี 2025 ให้คุณผู้ชมได้รับชมรวมถึงสรุปเหรียญรางวัลด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬารวมถึงเอเชียนยูธเกมปี 2025 สวัสดีครับ